สวัสดีครับ เว้าจาภาษาชาวบ้าน เป็นรายการถ่ายทอดสดสดออกจากสำนักงานอัยการธนบุรีวันนี้ตรงกับวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที ผมอยู่กับป้อมประนอมแล้วก็อีกคนหนึ่ง นะ
สั่งว่า
ช่างวันช่างวันครับ
ช่างวันช่างวันแล้วก็อีกคนหนึ่งบอยพระโขนงแล้วก็คุณธีระ ไส้น้อยวันนี้มา รับฟังคำสั่งของอัยการในคดีของคุณคมสัน เป็นเหตุเกิดอยู่ที่ราชบุรณะ ประมาณเดือนมีนาคม ราชบุรณะแจ้งข้อหาทั้งหมดหกข้อหาครับ อืม นะ
ครับ
แจ้งหกข้อหาบ่รู้ว่า มีจำไม่ได้แล้วเมื่อคืนนี่บอกไปแล้วว่ามีข้อหาใดเนี่ย จำไม่ได้ เอ่อจำไม่ได้ว่ามีข้อหาใดเนี่ย เอ่อ ต่อสู้ขัดขวาง ยังอีกอ่ะ ไม่มีใบขับขี่
ที่
ไม่สวมหมวกกันน็อก ขัดคำสั่ง ขัดคำสั่ง ยังอีกอ่ะ ไม่แสดงใบอนุญาตหรือไม่มีใบอนุญาต
มีเมาสุราด้วยนะ
บ่มี บ่มี อ่าทั้งหมดประมาณหกข้อหาแต่บัดนี้ ผู้ที่มาเนี่ยว่าเป็นธุระเจ้าของเนี่ยมาถึงก่อนเขาอีก เจ้าโตยังบ่ทันได้มาอยู่พอ เจ้าโตผู้น่ะยังอยู่ธนบุรีอ่าเนี่ยบอยพระโขนงมาแล้ว
ตัวตื่นสาย
อ่าบอย อันนั้นก่อนบอย แม่ก็เอามาอยู่ดอกอยู่เนี่ย อ้าวบอยมีข้อหาอะไรบ้างจำไม่ได้
จำได้คร่าวๆไม่ ไม่มีใบขับขี่ ไม่ใส่หมวกกันน็อกฮะ
อืม
อ่าขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน อ่าต่อสู้ขัดขวาง ต่อสู้ต่อสู้น่าจะต่อสู้เจ้าพนักงาน
ขัดคำสั่ง
อ่าขัดคำสั่งแล้วต่อเราก็มีต่อสู้ด้วย แล้วก็
แต่ข้อหาอะไรมันยิบยิบยับยับ
รู้สึกว่า
ยิบยับไปหมดเลย
แล้วสันนิษฐานว่าว่าเมาด้วยมั้งครับถ้าจำไม่ผิด
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมพอจำไม่ได้
ดู ผมดูแล้วไม่มี อ่าเนี่ยป้อม อ่า คนถามว่าพวกเขาเฮ็ดงานอีหยังเป็นหยังคือมาได้ตลอดเวลาแท้ เขาถามมา ป้อม ร่างเด
โอ้ยมาบ่ได้หรอกครับ
มาด้วยใจมาด้วยอุดมการณ์พ่อเอ้ย
มาด้วยใจครับ บ่มีค่าจ้างบ่มีหยังหรอกครับ <laughs> มีแต่เสีย
เออ มีแต่เสีย อันมาเนี่ยบ่มีได้เลยนี่
อันนี้ค่าน้ำมันก็มาเองมากินอยู่เองครับ
<laughs> อ่า
เออ
อืม
ไม่มีอย่างจักอย่าง
บ่มีหยังครับบ่มีหยัง
แต่ว่ามาด้วยใจมาด้วยว่า เห็นว่าเพื่อนร่วมอุดมการณ์นี่ถูกกระทำแท้จริงไงเขาก็บ่ได้อยู่ในกลุ่มของเขาดอก
ครับ
แต่ว่าเมื่อเขาเห็นสิ่งที่บ่ถูกต้องในสังคมอันใดที่พ่อสิหยิบยื่นมือเขามาซอยได้เขาก็สิพยายาม
ครับ
นะครับก็ถือว่าก็เป็นการเฮ็ด หน้าที่ในฐานะภาคประชาสังคมหรือภาคประชาชน นะ แต่แต่ว่าส่วนสิไปได้ไกลได้มากเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงสิ่งที่เขาที่ฟ้องมา ถ้ามันบ่เป็นถ้ามันเป็นถ้ามันบ่ถูกต้องเขาก็ต้องรับกรรมของเขาเองที่เขาแจ้งข้อหามาแจ้งข้อหาเกินนี่ยังอ่ะ มาตราสองร้อยเนาะก็ว่ากันไปก็สู้กันไปอะครับ ตอนนี้แต่ว่า คำว่าสู้กันไปพวกเขาลงทุนคักโพด ต้องเอาอิสรภาพเขามาแลกต้องประกันตัวในการต่อสู้คดีแม่นบ่ แต่ว่าเอาละเมื่อเขาคิดว่าเขามีอำนาจ เขาสิเฮ็ดของเขาไปแต่ว่าถ้ามือหนึ่งมือหนาถ้าเขาปฏิ ถ้าเขาต่อสู้แล้วปรากฏว่ามันบ่เป็นอย่างที่เขากล่าวหาไอ้พวกนี้มันก็ต้อง เอาแม่งคักๆขึ้นกันอ่ะ เออเอาให้มัน ต้องเอาตำแหน่งมาแลกเอา อ่าเพราะว่าพวกเขาบ่มีอย่างสิสูญเสียมีแต่อิสรภาพที่สิมาแลกเอากับสิ่งที่ที่เกิดขึ้นกับพวกเขา สู้ไหวก็ไหวสู้บ่ไหวก็สู้ สรุปว่าต้องสู้อย่างเดียวไปรับสารภาพกับติดคุก ไปรับสารภาพกับ บ่ติดคุกก็รอลงอาญาแต่ว่าก็ต้องสู้อะครับ เฮ็ดจังไดได้เมื่อเดินมาในถนนสายนี้แล้วสิได้รู้ว่าอำนาจที่แท้จริงน่ะสุดท้ายพวกท่านมีอำนาจบ่ เขาก็ต้องสู้ว่าเขาต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าสิ่งที่เขากล่าวหาบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้ผิดไปทั้งหมดดอก มันก็ถูกบ้างผิดบ้าง ตั้งแต่ตำรวจชั่วๆสู้มือนี่ก็ยังเห็นเยอะแยะไปหมดเลยเห็นบ่ ผมไม่ได้ว่าให้ผู้ใดคนใดคนหนึ่งผู้ใดชั่วก็รับเอาไปผู้ใดบ่ชั่วก็บ่ต้องรับ ผู้ใดสิเป็นบ้าด่าคนดีผู้ใดสิเป็นบ้าเอาเรื่องที่มันดีๆเอามาประจานคนอื่นเรื่องดีๆเขามีแต่เอาไปชื่นชม ไอ้เรื่องบ่ดีล่ะที่พวกผมเอามาสู้มือนี่ อันนี้อยู่สำนักงานอัยการ ธนบุรี อ่ะการล่อ ที่จริงอ่ะมันจะต้องเป็น เป็น ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยต้องมาถามูอันนี้อันนี้คนที่มาให้กำลังใจมาถามู มันก็ถือบ่ถือถือแต่ว่าถือบ่ทั้งหมด นะบอย แต่เรียกตัวพวกมาถา
เอาถ้าได้กินครับ
เขาท่านได้กิน เออไปกินอยู่เซเว่นเอาก็ได้ดอก
<laughs>
เนี่ยทางทีมงานไทยวิจารณ์โดยที่ละไส้หน่อยก็มาตั้งกล้องถ่ายอยู่นี่เออ
ครับสวัสดีครับ
อ่าเอาเบิ่งอีกรอบนึงส่วนผมก็สิเดินทางเด้ อ่าเพราะว่ากันผมก็ว่าผมก็จะมาฮอดในระหว่างในระหว่างนี้แหละว่าไงบอยถึงข้อหาอะไรบ้างนะ
ข้อหามีขัดคำสั่งฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงาน ไม่มีหมวกกันน็อกไม่มีใบขับขี่ แล้วก็ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน เดี๋ยวนะอะไรนะไม่มีใบขับขี่ไม่มีใบอนุญาต ขับขี่ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานขัดคำ ฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานขัดคำสั่งเจ้าพนักงานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงาน ตามนี้ครับ
มาซับซ้อนคักข้อหา แบบ
ข้อหาซ้ำกัน
แบบคือเขาเอาเฮาแบบว่าให้รอดเลยอ่ะ คักก็ด่างตาที่คักก็แหตาที่อีกพอเลย แต่ว่าเอาละทั้งนี้ทั้งนั้น เขามีสิทธิ์ที่ตั้งข้อหามาแจ้งข้อหามาเขาก็มีสิทธิ์แต่ว่าคนที่สิไป ให้ความยุติธรรมกับพวกเขาก็คือศาล แต่ว่าเบื้องต้นก็ต้องอัยการต้องไปเบื้องว่าอัยการเพิ่นที่เห็นฟ้องพ้องตามที่เขาฟ้องมาจากข้อหา อัยการก็เป็นถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่กั้นกรองแล้วก็ค้านอำนาจของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ว่าอัยการบ่มีอำนาจในการสอบสวนการสอบสวนถ้าอัยการอยากรู้หยังอัยการต้องยืมมือตำรวจว่าให้สอบประเด็นประเด็นนี้มีคำถามอีหยังแน่หนึ่งสองสามสี่ห้าอัยการเขาก็จะใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบประเด็นเพราะบางประเด็นผมเชื่อว่าข้อหาทั้งหมดนี่ที่แจ้งมาหกข้อหาเนี่ย อัยการไม่เห็นพ้องทั้งหมดดอก อัยการต้องเบิ่งว่า โอ้อัยการมันก็มีวุฒิภาวะคือการอ่า กว่าเพิ่นสิได้เป็น ทนายแผ่นดินได้ก็เพิ่นก็บ่ธรรมดา อ่าเพิ่นก็ต้องกลั่นกรองมาเพิ่นก็ยืนอยู่ข้างประชาชนคือกันนั่นล่ะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็ถ้าว่ายืนอยู่ข้างประชาชน อันนั้นก็ถือส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็ มีแต่ประชาชนเฮ็ดผิดมีแต่เอาประชาชนเข้าคุกเว้าซื่อซะ มีแต่เอาประชาชนเข้าคุก คือ เล็กๆน้อยๆผมก็ฝาก ท่านอัยการนะครับซอยซอยเบิ่งแยงประชาชนแน่ นะบ่มีผู้ใดอยากเป็นโจรบ่มีผู้ใดอยากเป็นผู้ร้ายบ่มีผู้ใดอยากกระทำความผิด แต่ว่าถ้าผิดด้วยเจตนาไอ้พวกฆ่าคนตายไอ้ยาเสพติดไอ้พวกนี้ก็อันนั้นเขาก็ว่ากันไปบ่ได้บ่ได้บ่ได้เห็นต่างบอยนั่งนี่ไหม
ไม่เป็นไร
เออบอยหน้าตาเป็นคนหน้าตาดีแต่การออกกล้องพวกผมสิงำ อ่านั่งฟังอยู่ตั้งข้าง
อายุนั่นละ
<coughs> คือบางเรื่องบางอย่างเนี่ยมันก็เกินไป อ่าก็ก็ได้อาศัยอัยการนี่แหละมาค้านอำนาจของเจ้าที่ตำรวจ นะบางอย่างอัยการเพิ่นก็เห็นด้วยบางอย่างก็บ่เห็นด้วยไอ้ที่เห็นพ้องด้วยมันก็อยู่ประมาณนั้น แต่ว่ารู้สึกว่าประชาชน บ่รู้ว่าจักสิไปเพิ่งผู้ใด อ่ะนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันประมาณว่าตำรวจที่ไปตั้งด่านอยู่ทุกมื้อนี่เหมือนเสมือนนึงว่าพวกเขาได้สัมปทานมา เขาอยากไปเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ตอนไหน เขาก็ลงไปตอนนั้นเขาอยากตั้งด่านตอนไหนเขาก็ลงไปได้บางเทื่อก็ถูกต้องบางเทื่อก็บ่ถูกต้องการตั้งด่านของเขา สมัยเมื่อก่อนนี่จำได้บ่ไม่อยู่หน้าเฮาไม่โฉนดเนี่ยไอ้พวกตีกาไม่มันอยากไปตีตอนไหนมันก็ตีได้แม่นบ่
แม่นแม่นครับ
เกิดท่านบ่
ว่าทันอยู่สิห้าสิบแล้ว
ท่านเนาะ
น่ะ
บ้านนี้มันกับผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพเป็นไงซุมื้อนี่การสัมปทานสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ มามาหยัง พี่ พี่มานั่งพี่ มามาซื้อหยังก่อน เออสมคิด อืม คือการตั้งด่านเนี่ย นะถ้าบอกถึงเรื่องการตั้งด่านบ่ว่าจะในกรุงเทพหรือในต่างจังหวัด เพราะว่ามันประมาณเดียวกัน มันถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องมาซอยซอยกันซอยกันโดยถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพเคลื่อนไหวหรือคลิปวิดีโอ บางครั้งก็บ่จำเป็นต้องถ่ายทอดสด การถ่ายทอดสดเนี่ย อ่าบางครั้งมันก็พลาดได้ มันบ่สามารถที่ที่สิแต่ว่าถ้าเฮารู้ว่าเฮาพลาดเฮายุติการถ่ายทอดสดเลย มันสิบ่สามารถบันทึกภาพอิหยังได้ คนที่ถ้าเฮาสมมุติว่าเฮาเว้าพลาดไป มีหยังพลาดไปในระหว่างถ่ายทอดสดคอดี ยุติการถ่ายทอดสดแล้วลบโพสต์ คนพวกนั้นสิบ่สามารถ เอา เอาวิดีโอหรือเอาคลิปนั่นน่ะ ไปโหลดคลิปได้เลย แต่ว่าแตกต่างจากการถ่ายคลิป การถ่ายคลิปเนี่ย มันสามารถที่ตรวจสอบว่าเฮาเว้าถูกหรือเว้าผิดเฮาค่อยโพสต์อันถ้าเว้าผิดเฮาก็ ไปเซ็นเซอร์ตรงที่เฮาเว้าผิดซะก่อนก็ได้ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย มันมีอยู่วิธีเดียวที่สิเฮาสิเอาอ่าต่อสู้กับตำรวจได้คือกล้องมือถือคือคือภาพนิ่ง แล้วก็คือวิดีโอ อย่างอื่นบ่มีทาง เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเป็นผู้รักษากฎหมายแล้วก็เขาเฮ็ดถูกกฎหมายตลอดมา ที่ผ่านมาเฮาเป็นเหยื่อทั้งเป็นเหยื่อทั้งทั้งผิดทั้งถูกกันแหละ แต่ว่าเฮาก็บ่มีโอกาสได้เอาคืนณปัจจุบันเนี่ยนะในเดินทางของผมมือเนี่ยถ้าผมไปเจอ ด่านไปเจอหยังเนี่ย ผมจะถือว่า ผมสิแจ้งความดำเนินร้องทุกข์กล่าวโทษเลย ถ้าตั้งโต๊ะปรับอยู่ข้างถนนนะผมสิเฮ็ดว่าผมสิคิวว่า เออบอกเลยละว่าว่าได้ใจดีขึ้นหน้าตา เอ่อไอ้ที่มาทุกมือนี่มาตามล่าหาความยุติธรรมมาสำนักงานอัยการก็มาตามล่าหาความยุติธรรม คันคิดว่าเจ้าของผิดนี่รับสารภาพไปแต่ชั้นต้นแล้วแม่นบ่บอย อันนี้เพราะว่าไม่ผิดไง อีกอย่างหนึ่งอย่างของบอยพระโขนงเนี่ยกรณีที่ตั้งด่านปรับเนี่ย อันนั้นคดีความมันอยู่ประมาณสิบห้าปีที่แจ้งเมื่อใดก็ได้
เอาแจ้งไปแล้วครับ
อ่าในการตั้งด่านที่ไม่ถูกต้องนะ
ใช่แจ้งไปแล้ว
ที่ไม่มีอำนาจ
ใช่ฮะ
แจ้งเมื่อไหร่
อ่าวันอาทิตย์ก่อนมีมีเอกสารแจ้งอยู่ไปส่งไปให้แอดมิน
แจ้งแล้วเนาะ
แจ้งแล้วครับ
เออถ้าถ้าแจ้งนะอย่างเงี้ยอ่ามันต้องเพิ่มประเด็นว่าการตั้งด่านนี่คุณบ่มีอำนาจในการตั้งด่านตามมาตราหนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งคือการตั้งด่านโต๊ะเปรียบเทียบปรับอยู่ข้างถนน ถ้าเล่นประเด็นนี้ดิ้นบ่มีหลุดแล้วก็แนบ แนบเอกสารพรบจราจรทางบก เข้าไปนำบ่ต้องบอกว่าอันนี้ศาลเพิ่นรู้ศาลเพิ่น สามารถ วินิจฉัยได้บ่ต้องเฮาประสงค์ที่สิเอาไปทางที่ศาลเพิ่นก็หลงลืมศาลก็เป็นมนุษย์เดินดินกินข้าวแกงบ่แม่นเป็นศาลแล้วเพิ่นสิเหาะเหินเดินอากาศได้เพิ่นสิรู้ทุกอย่างเนาะ คันซั่นก็ขอเลขตัวจะงวดแม่นบ่ล่ะจังๆเออ เดี๋ยวเว้าหลายสิไปมิ่นศาลอีกแล้วพ่อเอ้ย เออก็ดีใจเนี่ยมีพี่น้องมาทยอยมาให้กำลังใจอ่ะนี่ที่ละนี่มีสมคิด มีช่างวันมีป้อมปนอมแล้วก็มีมองจอดรถอ่าอันนี้บอยพมองจอดรถนะมองจอดรถนั่นมันบ่มีเด้อ อ่า
ต้องมาจอดเซเว่น
เข้าไปจอดเซเว่นหรือไปจอดอยู่ที่สรรพากรพื้นที่ไปจอดที่พุ่นอยู่นี่ที่จอดรถมันเต็มแออัดแสดงว่าคดีมันหลาย
ครับ
แต่ว่าก็ยังว่าแหละฮะคดีเดียว ผู้ต้องหาคนเดียวแต่ว่าพี่น้องมาตั้งหาหกขั้นแล้วนี่
เขาขยายพื้นที่ข้างหลังที่มีรั้วกั้นกำลังทำใหม่
เออ
คิดว่าน่าจะทำเป็นที่จอดรถ
อ๋อ
อ่า
อืม อ่าไอไอไอที่ยังสิรองรับดีดีดอกรองรับผู้ต้องหาพอเลย
ครับ <laughs>
บ่เว้ามาปวดตับบ่อยากเว้าหลายปวดตับ คือนี่ละสิทธิและเสรีภาพของเราถูกละเมิดตั้งแต่เริ่มต้น นะค่าจ่ายอยู่หน้าด่านเท่าใดสองร้อยถ้าไปจ่ายอยู่สถานีตำรวจเท่าใดเขาบอกว่าห้าร้อย
อ่า ครับ
พันหนึ่ง
อ่า
แต่ว่า ถ้าคนเบิ่งรายการของผมหลายๆสิรู้ว่าจริงๆอ่ะใบสั่งเนี่ย นะ การออกใบสั่งมาตอนนี้ผมใช้คำว่าบ่มีผลนะแต่ว่าผู้ใดเฮ็ดผิดก็สิจ่ายผู้ใดเฮ็ดผิดเนี่ยนะ การจ่ายเงินของท่านค่าปรับเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าท่านสิได้เอาเงินส่วนหนึ่งตำรวจที่ถูกจับนี่สิได้เอาเงินส่วนหนึ่งไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเขา นะครอบครัวเขาก็กำลังลำบากในการที่ไปจ่ายค่าปรับอย่าลืมว่าค่าปรับเนี่ย รางวัลส่วนแบ่งเนี่ย มันเอาออกไปหลายก็ให้เขาหลวง เมื่อเอาออกไปหลายก็ให้เขาหลวงค่าปรับยิ่งจับมาหลายเท่าไรยิ่งได้เงินหลายยิ่งได้เงินหลายก็ยิ่งช่วยครอบครัวตำรวจได้หลาย บางครอบครัวอย่าลืมว่าตำรวจเนี่ยนะเขาใส่เงินล่วงหน้าหมดแล้ว เงินเดือนสี่หมื่นกู้แปดสิบเท่ากับอายุประมาณเกือบสองล้านสองล้านมันกู้มาหมดแล้ว มันกู้มาหมดแล้วทุกมื้อนี้เงินเดือนมันเหลืออยู่สี่พันเหลืออยู่สามพันแต่ว่าเงินที่ใส่ไปเป็นมือๆอยู่ใส่อยู่กับรางวัลส่วนแบ่งค่าปรับยิ่งจับมาก ก็ยิ่งได้หลายแต่ว่าได้หลายก็บ่เกินหมื่นบาทในระดับผู้ปฏิบัติแต่ว่าบัดนี้ ไอ้ไอ้ ไอ้ส่วนที่มัน ส่วนที่ส่วนที่เฮาจ่ายไปเนี่ย ที่เฮาต้องจ่าย กลับกลายเป็นแทนที่สิเข้าหลวงไปหลายกลับกลายเป็นไปช่วยเหลือครอบครัวของตำรวจ ตกลงสิจ่ายดีบ่จ่ายดีคิดเบิ่งเอา ผมบ่ได้บอกว่าควรจ่ายหรือบ่ควรจ่ายจ่ายดีหรือบ่จ่ายดีอยากจ่ายก็จ่ายไปถ้าบ่อยากจ่ายมีผลทางกฎหมายบางคนบอกว่าถ้าผมไม่จ่ายเลยมีผลทางกฎหมายบ่มี เฉพาะ ระเบียบและก็ข้อกำหนด ท้าย ประกาศของ พระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับที่สิบสองปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยยังออกมาท่านใดๆอยู่ยังเป็นช่องโหว่ยังเป็นช่องว่างยังเป็นสุญญากาศอยู่บ่มีผลใดๆทางกฎหมายอ่ะ ท่านอยากจ่ายท่านก็จ่ายไปท่านบ่อยากจ่ายบ่แม่นว่าผมมายุบ่ให้พวกท่านจ่าย ก็ผมบอกเลยว่าข้อดีของในการจ่ายคือต้องไปจุนเจือครอบครัวของตำรวจคนที่จับท่านนั่นแหละ ว่าผมบ่จ่ายแม่มันแหละ เอาอีหลีเว้าซื่อซะ เอา อยากได้ก็ไปฟ้องเอาเท่านั้นตัวเอากะมีก็ว่าตามกฎหมายผมก็ว่าตามกฎหมาย
อืม อ่า
ทำผิด ผมก็อยากให้เขาไปฟ้องผมคือกัน แน่มั้ยล่ะ แต่ว่าผมกับพยายามสิบ่เฮ็ดผิดผมบ่ได้มายุยงให้คนเฮ็ดผิดกฎหมายแต่ว่าให้คนรู้ทันกฎหมาย ให้คนรู้ทันกฎหมาย เออบ่แม่นว่าให้โง่ยงสั้น บ่ต้องให้มันคู่ได้ เนี่ยเว้าไปหลายกันอารมณ์ขึ้นได้เนี่ย เอ้าป้อมว่ายังไงเนี่ยให้ผู้อื่นเว้าน้ำเนี่ย อาทิละมีอะไรบ้าง มีอะไรไหม
แล้วก็ ข้อกล่าวหาที่เขาให้มาหกข้อกล่าวหาที่เขากล่าวหาเนี่ยนะครับก็ให้ท่านอัยการเป็นผู้กลั่นกรองอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก็เจ้าตัวยังมาไม่ถึงเลยพวกเรามารอกันตั้งแต่เช้าแล้ว
มาจากพัทยา
อ่ามาจากพัทยา
โอ้
ใช่เขาน่าเขาน่าจะตื่นตัวกว่านี้คนที่อยู่หนองบัวลำพูยังมาถึงก่อนคิดดูแล้วกันคิดดูแล้วกัน
มัน มันน่าจะตื่น อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่บอยอยู่
บอยอยู่
ไปฝากเลยครับเจ้าตัว
พระโขนงนั่นแหละครับ
คมสันคมสันเนี่ยเขาอยู่พัทยา
ตรงสัน
ผู้ความไอ้ต้องมาก่อนนะครับบัลลังก์นะครับ
ผู้ถูกกล่าวหา
ถูกต้องถูกต้อง
ผู้ถูกกล่าวหาครับ
มันเห็นให้คนที่ไม่เป็นกำลังใจบ่อยากมาดิทีหลัง แม่นบ่
ครับ
เว้าซื่อซะ
ให้ให้ทุกๆเคสครับให้ต้องมาก่อนครับ มาก่อนพวกผมครับในทีมงาน
อืม
บ่เห็นมาให้พวกผมมาก่อนนะพี่เราต้องมาครับ
อืม
ใช่
มามาให้ถึงก่อนครับ
บ่เสียใจดอกแต่ว่าเพียงแต่ว่า
บ่ได้เสียใจครับ
อยากให้มีความรับผิดชอบหลายกว่านี้
ครับครับ
นะอยากมีความรับผิดชอบหลายกว่านี้
ก่อนแจ้งความวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาครับ
อ่าของบอยแจ้งความ
สน. ประเวศ
สน.ประเวศเอ่อมีข้อหาตั้งด่านเอ่อตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับด้วยไหม
อ่าด้วยครับแล้วก็เอออ่า
น่าจะยังนะ
ไม่มีอำนาจไม่มีอำนาจและอ้างว่ามีอำนาจที่บอยที่บอยให้การนะ
อันอันนี้เขาเปรียบเทียบปรับไม่ใช่เหรอ
อ่าใช่เขาเปรียบเทียบปรับเพราะว่าแต่เอกสารที่เขาใช้เนี่ยบอยไปไล่ถามหมดละเขาบอกเอกสารเนี้ยมันไม่มีกฎหมายรองรับ
อืม
เอ่อที่อยู่บนโต๊ะครับ เอ่อเพราะว่าพรบจราจรมันต้องเป็นใบสั่ง
อืม
แล้วก็ถ้าไอ้นี่ก็จะมีหนังสือจับกุมกับหนังสือ
บันทึกจับกุม
บันทึกจับกุมกับหนังสือตรวจยึดแต่นี่คือเขาทำเอกสารออกมาเอง
อืม
ก็ตรงนั้นตรงนี้ก็แจ้งไปหมดละ
อ่า อันนี้ก็ได้เป็นอีกบรรทัดฐานนอกจากแจ้งแล้วก็ยังสิยื่นเรื่องไปที่ปปช อีกทางหนึ่งอีกพร้อม นะยื่นเรื่องไปปปชอีกทางหนึ่งอีกเนาะ อ้าวข้าสั้นทีละมีอะไรเพิ่มเติม มีอย่างประสมคิด แม่นบ่ เว้าบ่ออกดิ แต่ว่าหิวเข่าคือเขา
ปากใต้อร่อยนะ
เออ เอาถ้าอย่างนั้นผมจะขออนุญาตเดินทางนะ ก็มามาแล้วก็คิดว่าสิได้พูดคุยแต่ว่าก็ บอยก็ล่องไปพูดคุยบอยต้องเข้าไปนั่งน้ำเด้ บอยต้องเข้าไปนั่งด้วยนะเข้าไปนั่งด้วยก็พูดคุยด้วยถ้ามีอย่างโทรหาผมพอเปิดเครื่องผมเปิดเครื่องตลอดเวลา
ได้ครับ
ขอให้ผมเดินทางโดยสวัสดิภาพเด้อ
ครับผมโอเคครับ
เออครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมมุกเยอะ
ฮะ
ใจมุกเยอะ
ฮะ ถ่ายทอดสดอยู่ อ่ะ
นั่นก็คือ
ครับ
โอเคครับฝากครับเดินทางปลอดภัยครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาสิท้ายรูปเป็นบ่อ่ะ ยุติการถ่ายทอดสดเพียงเท่านี้เนาะ
ต้องเดินทางไป มีภารกิจ
มีภารกิจต่อมีภารกิจต่อ
ทำสืบต่อเนื่องครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพวกเราก็คอยตามข่าวครั้งต่อไปนะครับ กับบอยสมุทรข่าวให้ฟังนะครับหลังจากลงมาจากสำนักงานอัยการแล้ว
นะมาถ่ายภาพนิ่งกันไว้เป็นที่ระลึกกันไหม
ยังไงก็จะรายงานให้ทราบอีกครั้งครับ